สวัสดีค่ะเจอกับเชฟต้นหอมอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับ Alphard Luxury คันนี้นะคะเป็นตัวรถทดลองขับของเราเลย ใครที่บอกว่าอยากจะสัมผัสรถจริงนะคะ อยากลองก่อนนะคะ รถศูนย์ไทยโดยตรงนะคะนำเข้าโดย Toyota Motor Thailand คันข้างหลังต้นหอมนี้จะเป็น Alphard รุ่น Luxury นะคะเดี๋ยวต้นหอมพาดูว่ามันเป็นยังไงกันบ้างน่าสนใจยังไงคุ้มราคาคุ้มค่าไหมเดี๋ยวไปดูกัน
มาแล้วนะคะสำหรับ Alphard Luxury คันนี้นะคะ เป็นสีขาวมุกนะ ภายในเป็นสีเบาะ Sunset Brown เลยนะคะ คันนี้เป็นรถไทยนะคะ เป็นรถที่นำเข้าโดย Toyota Motor Thailand นะคะสำหรับใครนะคะ อยากจะทดลองขับอยากจะสัมผัสรถจริงก็ติดต่อเซลล์ต้นหอมได้เลยนะ อันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ ในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะคะ นี่เลยนะคะ กระจังหน้านะคะเป็นแบบ diamond แบบนี้เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ด้านหน้าดูอย่างละเอียดนะคะ มีตัวตำแหน่งตรงนี้นะคะ 2 3 4 อันนี้คือเซ็นเซอร์สำหรับจอดนะคะ ด้านใต้นี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้องหน้านะคะ ใช้สำหรับกล้องรอบคัน โลโก้ Toyota ที่เป็น โลโก้แก้วแบบนี้นะคะ ก็คือจะฝังเรดาร์ไว้สำหรับเรดาร์ Dynamic Cruise Control นะคะ นี่เลยไฟ daylight แบบนี้นะ แล้วก็ตัวไฟหน้า โอ้โหบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะทุกคน ด้านบนนะคะมีตัวเหมือนเดิมนะคะสำหรับ Toyota Safety Sense นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีที่ปัดน้ำฝนออโต้นะคะ กล้องบันทึกภาพหน้าหลังติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อย ด้านข้างเส้นสายแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าหล่อมากๆ ในส่วนของสเปคยางนะคะ ตัวนี้จะได้ Michelin Primacy SUV Plus นะคะสำหรับขนาดยาง 22555 R19 นะคะ นี่เลยได้ลายนี้เลยนะคะ ตัว Alphard แล้วก็ Alphard Vellfire นะคะ จะได้แม็กลายเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัว Alphard นะคะ ตัวเริ่มต้นจะได้แม็กอีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวหอมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะคะอ่ะเดี๋ยวดูรอบคันกันก่อนนะคะ มิติของตัวรถบอกเลยว่าตัวนี้ก็จะมีความคล่องตัวขึ้นนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆนะคะ บอกเลยว่าน่าจะหลายคนนะคะ อยากจะจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ตัว Alphard Luxury คันนี้นะคะในส่วนของด้านท้ายนะ สัญลักษณ์ Alphard นะคะ นี่เลย ตรงนี้จะเป็นสีดำ Piano Black นะคะยาวมาจนถึงข้างหลังด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ไฟท้ายเขาก็จะเป็นแบบ diamond แบบนี้เลย สวยมากๆนะคะทุกคนอ่ะตัวท็อปพิเศษสุดๆนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าจะมีสัญลักษณ์นะคะในตัว Executive Lounge ตรงนี้นะคะอ่ะ HEV e-four นะคะ ตัวนี้เป็นแบบขับ 4 นั่นเองนะคะ ส่วนจุดตรงนี้ก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกหลังนะคะอ่ะ ฝาท้ายเปิดยังไงนี่เลยซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะ แอบดูเห็นไหมว่าตัวนี้ภายในนะคะ เขาจะเป็นเบาะ Sunset Brown นะคะ สวยมาก พูดเลย อันนี้รถสตาร์ทอยู่นะคะทุกคน อ่ะ นี่ ถ้าพับเบาะนะคะ เราสามารถเลื่อนจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะ เห็นไหม เลื่อนจากข้างหลังเผื่อเราจะมีการพับเบาะลงไปนะคะ อันนี้เอนขึ้น อันนี้คือ เลื่อนไปข้างหน้านะคะ เผื่อมีการเก็บสัมภาระมันจะแยกซ้ายขวานะคะ ทุกคน อ่ะ นี่เลย กดปุ่มตรงนี้นะคะ เอนขึ้น เอนกลับมานะคะ คนที่ใช้Alphard ส่วนใหญ่เนาะก็คงอยากจะรีวิวในส่วนของภายในมากกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะคะ เดี๋ยวพาดูด้านในดีกว่า อันนี้หอมจะ uncut นะ อ่ะฝั่งคนขับก่อนละกันเนาะ นี่เลยนะคะ แอร์เย็นมาก อ่ะ ตัวเบาะนะคะ ตัวนี้ก็มี Memory Seat นะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับเนาะ เผื่อท่านได้นะคะ อาจจะมีขับเองบ้างนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยเบามากเห็นไหม นี่ จริงๆระยะพวกวงเลี้ยวอะไรพวกนี้ค่ะ หอมรู้สึกว่ามันไม่ได้กว้างมากเลยขับเหมือน feel พวกรถเก๋งอะเหมือน Toyota Camry เลยถ้าในมุมแบบวงเลี้ยวหรืออะไรพวกนี้ค่ะหอมรู้สึกว่ามันกว้างประมาณกันเนาะในส่วนของหน้าจอนะคะ เรือนไมล์ก็จะคล้ายกับตัว Toyota Camry นะคะ แต่ว่าในปุ่มของตัวปุ่มนะคะเขาก็จะมีความแบบต้อง double click นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปุ่มตัว ควบคุมเนาะนี่ ตัว paddle shift นะคะมีให้ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนการหน่วงมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะคะ ในส่วนของที่ปัดน้ำฝนตัวนี้จะเป็นออโต้ ไฟหน้าออโต้อันนี้ก็จะเป็นทั่วไปเนาะฝาถังน้ำมันจะเปิดตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือเผื่อมี ผู้โดยสารที่เป็นเด็กด้านหลังเนาะไม่อยากให้เปิดประตูเองก็กด off ตรงนี้ได้นะคะ ไฟสูงออโต้อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นที่วางแก้วนะคะสำหรับผู้ขับขี่เนาะโอ้บอกเลยว่านุ่มมากนะคะ หนังหนึ่งทุกอย่างคือนุ่มมากนะคะทุกคน ถัดมานะคะในส่วนของตัวหน้าจอนะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สามารถปรับพวกอากาศจากข้างหลังได้จากตรงนี้หมดเลยนะคะ ตัวท็อปจะได้เป็นตัว Nano E ทั้งสองตัวเลยนะคะ ด้านหลังด้วยนะคะ ส่วนแอร์ก็สามารถหมุนตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ นี่ ชอบมากเลยอ่ะ เนี่ยค่ะปรับเบาะลมอะไรพวกนี้ค่ะได้หมดเลยนะคะ นี่ interface ก็จะคล้ายๆกับตัว Camry นะหอมว่านี่ การดูพวกแบบข้อมูลรถยนต์อะไรพวกนี้ค่ะ เหมือนกัน คล้ายๆกันแต่ว่าตัว interface พวกการปรับแอร์จะอยู่ตรงนี้ซะส่วนใหญ่อันนี้จะเป็นแรงลม ปุ่ม AC อะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้คือปรับในส่วนของ แรงลมด้านหลัง เนี่ยค่ะตู้แอร์จะอยู่ด้านบนนะคะ ถัดมาในส่วนของด้านบนนะคะลืมข้ามไปตัวกระจกนะคะตัวนี้สามารถปรับเป็น เนี่ยค่ะมันจะเป็นกล้องจากข้างหลังเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวกล้องนะคะเป็นกล้องบันทึกภาพหน้าหลังที่ติดมาจากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้จะเป็นตัวเปิดซันรูฟนะคะ นี่ เห็นไหมคะแล้วก็ปิดจริงๆสามารถตั้งได้จากตัวแท็บเล็ตตรงนี้เดี๋ยวต้นหอมพารีวิวอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะ เดี๋ยวพาดู interior ด้านในนะคะเพื่อผู้โดยสารนั่งด้านหลังนะคะอยากจะปรับเบาะตรงนี้นะคะเพื่อที่จะยืดแข้งยืดขาก็คือสามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะคะตัวเบาะสีสวยมากนะคะตัวนี้จะเรียกว่าสี Sunset Brown นะคะจริงๆนั่งข้างหน้าก็สบายมากๆอยู่นะคะตัว Alphard ตัวนี้เนาะเผื่อแบบ มีใครที่รู้สึกว่าเอ้ยนั่งข้างหน้าแล้วมันจะ work หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวลำโพงนะคะก็จะเป็นสไตล์ Toyota เหมือนเดิมนะคะก็จะเป็นตัว JBL นะคะอ่ะสำหรับช่อง USB นะคะชาร์จแบตจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะเป็น fast charge หมดเลยนะคะอันนี้สำหรับเสียบ Apple CarPlay Android Auto นะคะหรือจะเป็นไร้สายก็ได้แต่ถ้าแบบอยากจะเสียบขึ้นจอก็จะเป็นรูปที่มี USB อันนี้จะเป็นที่ชาร์จไร้สายนะคะในส่วนของเกียร์นะคะตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบนี้เลยเนาะอันนี้จะเป็นคราบนิ้วมือหอมๆเอง <laughs> ด้วยความที่เป็น piano black คราบขึ้นเร็วมากนะคะอันนี้จะเป็นที่วางแก้วเนาะอ่ะ ส่วนเกียร์นะคะเวลาเข้าเกียร์เนาะสมมติอ่ะหอมจะเข้าเกียร์ถอยนะคะปุ๊บ อ่ะ กล้องรอบคันทำงานทันทีนะคะนี่เลย ถ้าเราขับไปนิดหน่อยอะค่ะตัวภาพนะคะเขาก็จะ render ขึ้นมาแล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยอะค่ะตัวรถเขาก็จะมีระบบกระจกที่เรียกว่า reverse link นะคะอ่ะเดี๋ยวหอมเข้าเกียร์ถอยให้ดูเหยียบเบรกนะคะแล้วก็เข้าเกียร์ถอย กระจกก็จะมีการปรับลงเพื่อที่จะจิกกับตัวเขาเรียกว่าอะไรเส้นขอบที่จอดอะค่ะตรงเส้นอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราเข้าจอดจริงๆเนาะแต่กล้องชัดมากพูดอย่างนี้นะคะเข้าเกียร์ R เสร็จแล้วเราจะจอดนะคะนี่เลยเข้าเกียร์ P โอ้ยชอบมากอยากให้เกียร์แบบนี้อยู่ใน Camry นะคะอ่ะเรียกร้องกันมาทุกคน <laughs> ช่วยๆกันนะคะอ่ะในส่วนของตัวระบบต่างๆเนาะพวกแบบเปิดประตูก็จะอยู่ตรงนี้นะคะโอเค ด้านหน้าคนไม่น่าจะชอบ อยากรู้เท่าไหร่เนาะไปจากข้างหลังดีกว่านะคะอ่ะเรียวๆกันเลยทีเดียวนะคะขออนุญาตไม่ตัดเหมือนเดิม มา ด้านหลังนะคะนี่ สามารถเปิดจากข้างในก็ได้หรือจะเปิดจากตรงนี้นะคะกดแชร์ นุ่มนวลมาก นะคะ ปิดนะคะปิดจากตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นบุนุ่มหมดเลยนะทุกคนเป็นหนังที่นิ่มมากนะคะ อ่ะอย่างที่ต้นหอมบอกเนาะถ้าเผื่อมีผู้โดยสารนั่งฝั่งนี้นะคะแล้วก็อยากจะปรับพื้นที่วางขาให้มันกว้างขึ้นอย่างนี้เนาะอ่ะส่วนอันนี้นะคะหน้าจอก็จะมาเรียบร้อยนะคะอ่ะไฟด้านหลังอันนี้ก็คือเป็นสำหรับผู้โดยสารตอนหลังที่สามารถจะ สั่งการจากตรงนี้ได้เหมือนกันหรือจะสั่งจากแท็บเล็ตก็ได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวต้นหอมลองอันนี้ให้ดูนะคะ อ่ะอันนี้คือประตูฝั่ง จริงๆมันได้ทั้งสองฝั่งนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวซันรูฟนะคะ นี่เห็นไหมมันก็จะแยกฝั่งกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวม่านนะคะ นี่ สำหรับที่จะต้องอันนี้อ๋ออันนี้ติดฟิล์มมาแล้วนะคะเดี๋ยวหอมขออนุญาตดูเปอร์เซ็นต์ฟิล์มก่อนเพราะตอนแรกยังไม่ได้ติดฟิล์มเนาะ ตัวนี้เป็นกาเซียนะคะเซรามิกเนาะ S35 ก็คือติดแค่ 40% คือเดิมจริงๆตัวนี้เขาก็จะมีตัว เคลือบกระจกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ติด 40 อีกนิดเดียวเหมือน 80% เลยเมื่อกี้ที่เราดูภายนอกแทบจะไม่ได้เห็นด้านในเลยนะคะนี่ค่ะอย่างที่ต้นหอมบอกว่าที่ปรับอากาศด้านหลังนะคะตัวนี้ก็เป็นตัว nanoe เหมือนกันนะคะสามารถปรับจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะนี่ สามารถแยกฝั่งซ้ายขวาได้นะคะ นี่ ตัวปรับค่อนข้างละเอียดเลยนะคะแรงลมจะเป็นตรงนี้ อ่ะ หลายคนคงจะอยากดูที่เป็นระบบตรงนี้มากกว่านะคะนี่เลยนะคะแล้วก็สามารถ setting ตรงนี้ได้นะคะว่าแบบ ให้ปรับ auto ว่าเรานั่งตรงนี้แล้วก็จะ setting ให้เป็นแบบไหนนะคะสามารถตั้งได้เหมือนกันเนาะส่วนในปุ่มด้านข้างนะคะตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะเขาก็จะเป็นม่านเหมือนกันแต่ว่าทุกอย่างก็สามารถทั้ง manual แล้วก็ผ่านตัว หน้าจอได้เลยนะคะในส่วนของตัวแท็บเล็ตมา เราจะมาใช้ตัวแท็บเล็ตกันนะคะอันนี้น่าจะได้ใช้กันเยอะเนาะนี่เลยนะคะสามารถตั้งเป็นภาษาไทยหรืออะไรพวกนี้ได้การปรับเบาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีเนี่ยสามารถปรับข้างๆเราได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้หอมปรับจากแท็บเล็ตฝั่งซ้ายนะแต่เราปรับให้กับคนที่นั่งข้างๆเรานะคะ นี่เลย สามารถตั้งค่านี่เลยค่ะนี่ setting พวกเบาะตั้งค่าความจำหนึ่งสมมุตินะ โอเค นี่ เขาก็จะปรับกลับมา ที่เราอันเป็นอันแรกที่เขาตั้งไว้นะคะ นี่เลย อันนี้คือเขาตั้งไว้ประมาณนี้นะคะก็กดกลับมา เพราะว่าไม่มีคนนั่ง เห็นไหมนี่ค่ะ การนวดนะคะ เบาะนวดข้างหลังนี่สามารถเลือก นวดตรงนี้ได้นะคะสำหรับใครที่ทำงานมาเหนื่อยๆนะคะหอมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะน่าจะได้ใช้กันนะคะ ในส่วนของหน้าจอตัวนี้นะคะ สามารถนะคะต่อช่องตัว HDMI ตรงนี้ได้เลยเห็นไหม นี่นะคะ จะมีช่อง HDMI ตรงนี้ด้านล่างก็จะเป็นแอร์เหมือนกันนะคะ ในส่วนของที่ เก็บสัมภาระเพิ่มเติมตรงนี้ นะคะ นี่เลย นะอ่ะเดี๋ยวเบาะก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโหมด comfort เนาะเป่าลมอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะมีให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของเสียงเนาะตัวนี้มันจริง ๆ มันก็คือเป็นการปรับตัว เครื่องเสียงนะคะ ภูมิอากาศก็จะเป็นแอร์นะคะ ที่ต้นหอมปรับเมื่อกี้นะคะอ่ะนี่นะนี่นะ เมื่อกี้ที่เราปรับกันด้านบนอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู อ่ะเราไม่ต้องยื่นถึงข้างบนนะคะ นี่ เห็นไหมคะหอมกดที่ตัวแท็บเล็ตด้านล่างนะคะ สามารถควบคุมทุกอย่างได้ผ่านตัวนี้เหมือนกันนะคะแอร์นะคะนี่แรงลม ได้ยินเสียงแอร์ไหม โอเคนะคะอ่ะ ถัดมาก็จะเป็นตัวไฟนะคะสำหรับไฟเนาะสามารถเปิดได้แล้วก็ นี่นะคะ on นี่เลยเห็นไหมคะ เผื่อต้องมีเคลียร์เอกสารนะคะ สามารถได้เหมือนกันเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นที่วางแก้วนะคะ ที่วางแก้วจะกดจากตรงนี้ นะคะ ตัวนี้จะมี โต๊ะทำงานนะคะ เปิดขึ้นอาจจะภาพสั่นๆนิดนึงนะคะ ขออนุญาตนิดนึง อันนี้จะเฉพาะตัวท็อปเนาะเขาจะมีตัวโต๊ะทำงานให้นะคะ แบบนี้เลยฟ้าแต่งหน้าได้ด้วยนะคะ นี่ อันนี้จะเฉพาะตัว Luxury เท่านั้นนะคะ ก็จะมีโต๊ะทำงานสำหรับวางตัวแล็ปท็อปหรือว่า iPad นะคะอันนี้ไฟสำหรับ อันนี้ไฟห้องโดยสารหรือไฟอ่านหนังสือเราสามารถเลือกให้เขาลงมา ได้เช่นกันนะคะนี่ โอเคก็จะเป็นไฟอันนี้ อันนี้จะเป็นไฟอ่านหนังสือนะคะ ที่หอมเปิดใหม่จะเป็นอันนี้ แต่เมื่อกี้เราเปิดไฟเต็มด้วย ก็เลยจะต้องอันนี้ไปนะคะ สามารถปิดได้กดออฟนะคะก็จะ dim ลงเผื่อจะเปิดแค่จุดเดียว อันนี้คือสำหรับแบบจะเตรียมสัมภาระลงจากรถนะคะอันนี้ไฟส่องสว่างด้านท้ายนะคะ สามารถเปิดได้เช่นกันนะคะอ่ะ ถัดมาอันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว ที่เป็นม่านเนาะ โหมดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับตัวแท็บเล็ตเนาะเขาสามารถเอาออกได้นะ แต่ว่าการเสียบก็จะเป็นการเสียบชาร์จนะคะนี่ค่ะเขาสามารถเอาออกได้ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เสียบกลับเข้าไป ด้านขวาก็จะประมาณกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิว Alphard Luxury คันนี้สำหรับใครที่อยากจะจับจองเป็นเจ้าของหรืออยากจะทดลองขับทดลองนั่งรถจริงนะคะ ติดต่อต้นหอมได้เลยนะ โทรหาต้นหอมได้เลย เดี๋ยวต้นหอมจะเตรียมรถมาให้ทดลองขับนะคะ สามารถนัดหมายต้นหอมก่อนได้เลย อยากจะเรียนเชิญมาให้ทดลองขับจริง ๆ บอกเลยว่าต้องนั่งรถจริงทุกคันนะคะ แล้วจะรู้ว่าทำไมถึงต้องจ่ายราคานี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ อย่าลืมนะคะ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเซลล์ต้นหอมนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้โอกาสต้นหอมได้ทำคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้คลิปบ้านๆแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ